สวัสดีครับ ร้านเบิร์ดแอนด์นกรถซิ่งพระรามสองนะครับ วันนี้รีวิวนะครับรถซิ่งในตำนานนะครับ ซีวิค EF นะครับ ของแต่งแน่นๆนะครับ รอบคันนะครับ แม็ก พี วัน นะครับ หล่อๆเลยนะครับสียังสวยอยู่นะครับ โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ เพจเจาะด้านหลังนะครับ ปลายท่อ เจ เอส เสียงเล้าๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง ดี สิบเจ็ด นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ สีเขียวนะครับ ฝากระโปรงดำนะครับ หล่อๆเลยนะครับ ทรงสวยนะครับคันนี้ของแต่งเพียบ เบาะบายนะครับอ่าไปขัดหน่อยนะครับจะได้สะอาดนะครับมีขัดปะมาแล้วนิดนึงนะครับตรงนี้ พวงมาลัยนะครับคอพับนะครับนานี่ ไทเทด้วยนะครับตรงนี้ ที่วางแก้วมีให้นะครับทั้ง สี่บานเลยนะครับ อ่ามือจับนะครับสี่อันนะครับไทเท ไฟเลสนะครับสว่างแน่นอนนะครับ ค้ำซี นะครับมีลำโพงด้านหลังนะครับ ดิฟฟี่หกตัวนะครับมีอีกสองสหายนะครับปีนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับมันหลุดอีกหนึ่งตัวนะครับ เครื่องเสียงดังดีนะครับ มีข้างหลังอีกหนึ่ง มีตู้ข้างหลังนะครับ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับด้านหลัง อ่าเสียงเล้าๆนะครับเวลาเปิดก็เอาไปไว้บนหลังคาได้เลยครับโชว์ครับ แบตนี่ย้ายมาอยู่ข้างหลังแล้วนะครับ ตรงนี้มีตู้หนึ่งตู้นะครับบวกค้ำ X นะครับ โดยรวมนะครับรถขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับช่วงล่างดีนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ขับได้เลยนะครับแอร์เย็นนะครับ ความร้อนปกตินิ่งๆนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ต้องเบิ้ลหน่อยครับเพราะว่า รอบมันต่ำนะครับโดยรอบไม่ถึง ไม่ถึงห้าร้อยรอบเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปตั้งใหม่นะครับพอดีเพิ่งเอามาดิฟฟี่ติดนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับ เสียงไม่มีลูกเขก้านชาร์จดังอะไรไม่มีนะปกติเลยคันนี้ ควันขาวก็ไม่มีนะครับ นะครับเครื่อง ดี สิบเจ็ด นะครับ อันนี้รอบมันเบาไปนะครับถ้าเราเร่งนิดนึงนะครับก็จะไม่สั่น ปกติแล้ว ปกตินะครับการชาร์จไม่ดังนะครับ ควันขาวไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมไปตั้งรอบใหม่ครับ ไม่มีควันขาวนะครับรถอัตราเร่งปกตินะครับเหยียบพุ่งๆเลยนะครับ โดยรวมของแต่งอัดแน่นมาเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ร้านเบิร์ดแอนด์โนตซิ่งพระรามสองนะครับได้ของได้เครื่องเสียงก็คุ้มแล้วครับนี้นะครับจะเป็นเครื่อง ดี สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับถ่ายเองรีวิวเองนะครับไม่มีตัดต่อนะครับสวัสดีครับ